เวทีเสวนาระดมความคิดเห็นเหตุใดการศึกษาไทยจึงไร้รายวิชานาฏศิลป์จัดโดยคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาสร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงการปรับหลักสูตรใหม่ของกระทรวงศึกษาธิการกระจนกระทั่งมีคำตอบที่ชัดเจนนะคะว่ายังมีการเรียนการสอนวิชานาฏศิลป์ตามปกติสังคมจึงตั้งข้อสังเกตถึงท่าทีของนักวิชาการที่ออกมาเรียกร้องขณะเดียวกันก็เกิดคำถามค่ะว่าวิชานาฏศิลป์มีความสำคัญต่อผู้เรียนอย่างไรค่ะ
ไม่มีใครที่คนที่ทำหลักสูตรเขาไม่ได้คิดจะตัดเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ วิชานาฏศิลป์ควรจะสอนกันยังไง จะมีการไล่รำการแสดงแบบแต่ละท้องถิ่นด้วยไหม จะเน้นของภาคกลางของที่เป็น เรียกว่ามาตรฐานของกรุงเทพเท่านั้นหรือจะมีของต่างจังหวัดด้วยอะไรเนี่ยก็มีคนตั้งประเด็นคำถามเหล่านี้ได้ เรื่องเหล่านี้ก็ต้องไปคุยกันผู้เชี่ยวชาญผู้สนใจเรื่องวิชานาฏศิลป์ก็ไปคุยกัน
เชื่อว่าหลายๆคนในประเทศก็ได้ฟังร่วมกันว่าท่านก็คิดว่าจะไม่ตัดออกแล้วก็จะให้ให้ยังอยู่ในหลักสูตรต่อไปเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเรามีพยานเป็นคนทั้งประเทศแต่ว่าในเรื่องของเอกสารที่เป็นทางการเราก็ต้องรอดูกันอีกทีว่าพอถึงเวลาที่เกิดการปรับปรุงหลักสูตรและผลที่แท้จริงออกมาเป็นยังไงเราก็จะต้องได้ดูกันอีกทีหนึ่งอะค่ะ
อาจารย์สอนวิชานาฏศิลป์คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนำเอกสารการปรับปรุงหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการรอบใหม่มาชี้แจงอีกครั้งโดยยืนยันว่าข้อมูลที่ได้ก่อนหน้านี้พบว่าไม่มีการบรรจุวิชานาฏศิลป์ไทยในเอกสารจริงแม้เมื่อวานนี้จะมีการยืนยันจากคณะกรรมการปฏิรูปหลักสูตรการศึกษาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ว่าในหลักสูตรใหม่ยังมีวิชานาฏศิลป์
เราคิดว่าเราเนี่ยเป็นนักวิชาการเราไม่ใช่คนทั่วไปที่แบบฟังอะไรแล้วก็ตื่นตูมนะคะเพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรเราต้องมีหลักฐานมีที่มาแล้วก็ที่มาของเราเนี่ยเราก็ได้รับทราบในหลายๆเครือข่ายเราก็ได้รับทราบตรงกัน
มันคือกระบวนการป้องกันและการมีส่วนร่วมมากกว่าเป็นตกใจอะไรโดยใช้เหตุ เพราะว่าคำว่ากระต่ายตื่นตูมเนี่ยในโดยนัยยะเนี่ยมันแตกต่างจากการป้องกันหรือว่าการมีส่วนร่วมนะคะ
อาจารย์กลุ่มนี้ยังมองว่าการที่คณะกรรมการปฏิรูปหลักสูตรการศึกษาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อ้างว่าผลสัมฤทธิ์การเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์อยู่ในระดับต่ำและจำเป็นต้องเพิ่มชั่วโมงเรียนนั้นเป็นการสร้างความชอบธรรมในการตัดวิชานาฏศิลป์ออกจากหลักสูตรภาคบังคับ
คราวนี้เวลาที่เขาจะทำหลักสูตรเขาก็มาดูกันว่า หลักสูตรไหนวิชาไหนที่ควรจะเน้นควรจะเพิ่มและควรจะลดทอน เพื่อที่ให้ศักยภาพของเด็กไทยเนี่ยมันสูงขึ้นหรือมากขึ้น คราวนี้ในการพัฒนาหลักสูตรเนี่ยเขาก็อยู่ที่แผนการศึกษาแล้วก็การพัฒนาประเทศเป็นหลัก คราวนี้ถ้าจะให้เด็กไทยเนี่ยเก่งฉลาดเนี่ยเขาก็มุ่งเน้นไปเรื่องที่จะพัฒนาในเรื่องของความเป็นคณิตวิทย์ วิทยาศาสตร์สังคมสังคมศาสตร์นิดหน่อยคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษเน้นไปในเรื่องที่จะช่วยเหลือในการพัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็มาดูว่าแล้ววิชาศิลปะดนตรีนาฏศิลป์เนี่ยช่วยพัฒนาอะไร นะคะ แล้วจะตัดวิชาอะไรออก คราวนี้เขาก็เลยคิดว่ามันมีวิชาอื่นๆที่อาจจะต้องเพิ่มเข้าไปเพื่อที่จะพัฒนาเด็กให้ดีขึ้น แล้วจะลดทอนวิชาอะไรลง ก็ตกลงว่ามาลดวิชานาฏศิลป์
ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการยืนยันอีกครั้งว่าวิชานาฏศิลป์ยังคงบรรจุอยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมและความเป็นมนุษย์และเห็นว่าการเรียนนาฏศิลป์ไม่ควรหยุดนิ่งแต่ต้องพัฒนาให้เกิดความหลากหลายเช่นผนวกกับองค์ความรู้ของท้องถิ่น
ก่อนที่คุณจะไปสร้างสรรค์หรือก่อนที่คุณจะไปทำอะไรที่เป็นจินตนาการได้ก่อนที่คุณจะนำความเป็นไทยไปสู่สากลได้คุณต้องรู้รากเหง้าก่อนแล้วคุณจึงนำมันไปพัฒนาต่อเพราะฉะนั้นเราจึงให้ความสำคัญว่าไม่ว่าจะเป็นสนใจตะวันตกหรือจะเต้นจะอะไรแต่เมื่อเราสนใจในศาสตร์แขนงนี้และเดี๋ยวนี้โลกาภิวัตน์เนี่ยมันทำให้เชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกันศิลปะของต่างประเทศหรืออะไรต่างๆมันสามารถบูรณาการเชื่อมโยงเข้าด้วยกันได้แต่เราจะต้องเรียนรู้สิ่งที่เป็นแก่นแท้ของเราให้ดีซะก่อนเพราะฉะนั้นมันจึงยังคงควรที่จะต้องอยู่ในหลักสูตรต่อไปค่ะ
ขณะที่นักวิชาการกลุ่มนี้อธิบายถึงความจำเป็นในการบังคับให้ผู้เรียนเรียนวิชานาฏศิลป์เพราะผู้เรียนจะได้ฝึกความพร้อมเพรียงขัดเกลาคุณธรรมและปลูกฝังความเป็นไทยขณะเดียวกันศิลปะก็ช่วยคลายความเครียดจากการเรียนวิชาหลัก กระแสข่าวการตัดรายวิชานาฏศิลป์ในหลักสูตรใหม่ของกระทรวงศึกษาธิการคลี่คลายแล้วเพราะทั้งสองฝ่ายต่างได้เวทีในการชี้แจงให้สังคมได้รับทราบข้อมูลและข่าวนี้ยังเป็นการให้โอกาสแก่สังคมได้ตั้งคำถามถึงการปรับปรุงระบบการศึกษาของไทยที่หลายฝ่ายมองว่ามีแนวโน้มถดถอย